I have one, but I had one hole in the penis. In the pung. <laughs> To hang pung hole. Oh, headache today.
ฮะ
Headache.
ปวดหัว
I don't know why.
Nej, du är inte populär.
Yeah, Albert.
โอ้ย ใครจะมาดูปะปะ ถ้าผู้หญิง
Morsan vill ha någonting.
บลูมอ่ะ พี่น้องหนาวหนาว
Hejdå.
ให้ดู มากินข้าวเด้อค่ะ ผักมึงสตอ มื้อนี้สิกินใส่ส้อม ส้อม ปกติข้อยก็สิใส่บ่วงต้วยมันโลด ผัดกะเพรา ผัดกะเพราไข่ดาว ใบกะเพราค่ะ กินดิบๆ จั่งแซ่บ ใบกะเพรากับผัดกะเพรา <laughs> โอ้ย อีแม่เอ้ย นี่ล่ะแนวข่อยได้พกบ่วงไปไสมาไส สะตอเม็ดใหญ่ๆ หอม ใบกะเพรากำหนึ่งนี่แหละได้สามสี่คำ หกคำอยู่ ดูเอาใส่กะเพรา ผัดกะเพราครึ่งนึงนะ โอ้ยมีแฮงมีแฮงพี่น้องเอ้ยได้กินใบกะเพรา ผู้ใดที่เป็นโรคเลือดจงเลือดจาง วินวินเวียนเวียนบ่ค่อยแข็งแรง กินพวกใบกะเพรา กินพวกผักเฮิร์บต่างๆของประเทศไทยเฮาเนี่ย สุดยอดเลย มันสิดีขึ้นดีขึ้น กินเป็นประจำทุกวันทุกวันหายเลยโรคภัยไข้เจ็บ พวกเฮิร์บ ตะไคร้ใบมะกรูดพวกเนี้ยค่ะ ออกกำลังกายนำบัดทีนี้ สิเอาอายุยืนปานใด
ขอชิมได้ไหม
กินได้กินไหนกินด้วย เอาซุปหน่อไม้ เผ็ดไหมลูก
โอ้ยเผ็ดจะตายไปแบบ
ฮะ เผ็ด ซุปหน่อไม้ใส่งา นี่ละหนูไปใส่หนูพกบ่วงไปนำเอาช้อนสิไปหนูกินข้าวแบบ มันติดบ่วงอีแม่ เอาบ่วงก่อนเด้อ กินอันเนี้ยมันให้มันบ่ขัดใจอะ บ่วงบ่วง มันก็มาบ่วงคือเก่า <laughs> บัดทีนี้สิได้เห็นหนูเนาะว่าหนูกินข้าว ผู้ลางคนเพิ่นถาม ก็มีแนวเว้ากันไปนำค่ะ ข่อยติดบ่วงอีแม่ก่อนครับ เนี่ย ข่อยสิกินจั่งซี้ ได้อยู่ ถ้าอันนี้ดีแล้ว โอ้ย <laughs> แล้วป้าๆ น้าๆ หลังกินข้าวเสร็จก็พากันนั่งอยู่นี่ ลูกสาวก็อยู่ในห้อง <laughs> หนูนาบ่ออกไปไสดอกค่ะ เดี๋ยวค่อยถ่ายข้างนอกพวกเจ้าเบิ่งเด้อ อัดคลิปไปฟังกันพวกเจ้าเบิ่ง อันนี้บ่ายโมงกว่าๆ บ่ายโมงกว่าๆ ประเทศสวีเดน อากาศข้างนอกประมาณนั้นแหละค่ะ ข้างนอกอะ โอ้ สี บ้านการ์ตูน ไปแล้วนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดี สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆ รวยๆ ค่ะ แล้วก็ถ่าย